เอาละครับผมสวัสดีครับนี่คือไฮไลท์เกียนหรือกวนตีนต่างๆนานาของผมนั่นเองนะครับใครที่อยากจะสัมผัสในรายการสดนะครับผมติดตามรับชมได้ทุกวันเวลาหกโมงเย็นขึ้นไปนะครับผมโอเคครับเอาไว้เจอกันตอน live stream นะครับผมผีอยู่ตรงนี้ บ้านเจสันความคิดผมนะ ผมว่าบ้านเจสันอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้เว้ย มันจะอยู่ตรงที่โล่งๆ ความคิดผมเนี่ย มันจะอยู่ตรงประมาณนี้เราจะขึ้นไปใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อนใช่ใช่เราจะขึ้นไป วู้ไปกัน <laughs> สัตว์คุยคนเดียวโคตรเหงาเลย ไป ไปเว้ยเราจะขึ้นไปหาบ้านเจสัน คือผมเคยเป็นเจสันไงผมจะรู้ว่าบ้านแม่งจะอยู่ใกล้กับไม่อยู่ใกล้บ้านคนมันอยู่ไกลมาก ขึ้นไปข้างบนเนี่ยอยู่ใกล้ไอ้เหี้ยข้างรถรถข้างหน้านี่เลย ผมจะไปหาเสื้อ เราจะเจอเสื้อแม่เจสันแน่ๆ โอ้โหมีน้ำมงน้ำมันละ สัตว์เจแม่เจ กูจะมาหมดแรงอะไรตอนนี้ สัตว์เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเร็วๆเจสันมานี่มึงจบเลยนะ มึงไม่ได้เหนื่อยเลยนะ <coughs> ข้างบนเนี่ยผมคิดว่านะ นี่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 น่าจะเป็นตรงนี้ ความคิด <coughs> ไม่งั้นก็อยู่ตรงนี้เว้ย ตรงตรงนี้ไม่น่าจะใช่ มันน่าจะอยู่ข้างบนนี่แหละ จะเดินหาให้ดีเผื่อจะเจอ ไอ้ห่าอยู่ไหนวะ แป๊บนึงขอขอเช็คก่อน คือเราลองวิ่งวนมาตรงนี้ไหม ผี ผีผีผีแล้วเหลือใครคน <laughs> ตายไปหนึ่งคนแล้วไปหาเสื้อมาของแม่เจสันเจอไหมเนี่ยวันนี้ เฮ้ยเจอแล้วว่ะ โอ้เจอแล้ว โอ้ ดีใจหน่อยดีใจหน่อย เจอเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> นี่กูต้องแบบ เฮียตกใจสัตว์เอ้ยเฮียหัวคน อ่า ไอสัตว์มาว่ะ อ่ะงงงงงง เจสันอย่าบังดิโอ้บังกูอะเจสันหัวตัว มึงบังเหรอ เฮ้ยเจสันนายบังอ่ะนายบังเราอ่ะ เฮ้ยโทษโทษโทษ
Jason,
เจ
Mother is talking to you.
อาชอระ
Put the weapon down
ตกใจเด้ เสียงเหมือน
You're not my mother.
and come to Mommy.
อ่าเสียงเหมือนแม่มึงอะตกใจเด้ไอ้เหี้ย
That's my good boy. That's my Jason.
เจสันเฮ้ยสัตว์เจสันมึงมึงมึงไม่เอาไม่เอาเพื่อน อ่า no Don't kill me Fuck you เจสันเหี้ย สัตว์โอ้ยสัตว์โดนโดนเคียวเลยแหละ เฮ้ยอยู่ไหนวะเจสันนาย นายมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์มึงมากูจะบวกมึงมา
Come to J C.
Fire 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 <laughs> No Fuck you ไอ้เหี้ยมึงรู้ดีจังเลยนะไอ้เหี้ย
No, you'll be right, mate.
โอ้
Walk it off.
ยน่าหี